นี่ไดโนกายคุง นี่ไอโนกายคุง เอ้ยชิบหาย หาย หนู กลายเป็น พีนาย ขอ โอพี หน่อย โอ้อะ สับอะ เออ คือแค่ ขอโทรศัพท์ โอ้ โอ้ให้ ไอ้เลยขอกันง่ายๆมากเลยครับโอ้ เฮ้ยคนไทยพูดเลยก่อนดิ
ไอ้เหี้ยอย่างง่าย
ไอ้ง่ายมาก
ไม่ต้องทำไม่มีใครเดือดร้อนด้วยนะ
เอาไปเลย โอ้เอาไปเลย
โคล่า
เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ยนะ
แบบจะทำให้เป็นเรื่องยากทำไมอารมณ์
อ๋อ เอาไปได้โอพี เฮีย จี เฮ้ยขอบ้างดิ เนี่ย เนี่ยขอโอพี มั่ง เอาโดน คิดยังไงมั่งครับกับสำหรับคนที่แบนผมนะพูดอะไรหน่อยครับ นั่งเงียบเลย พูดอะไรหน่อยดิครับ พูดหน่อย พูด
ไม่ผมพูดไม่ได้
เอ้ย
ผมพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ที่นั่นที่พูดนี่คืออะไร
ใช้นิ้วกดครับผม
นิ้วกด นิ้วกดพูดยังไงอ่ะไหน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 ลองดิ เอาแล้วไหนบอกสวัสดีครับดิ สวัสดี โอเคพอ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับเกม Minecraft อยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ MCDSC เพิ่งเปิดใหม่นะจ๊ะ กลับมาอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เรามี 2 เซิร์ฟด้วยกันนะฮะ ระหว่างเซิร์ฟ Attack on Titan กับเซิร์ฟ Survival Zombie นะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับ
โอ้ย
อ้าว
สวัสดีครับ
อยู่กับใคร
สวัสดีครับผมแอดมินไอกายคงครับเป็นแอดมินประจำเซิร์ฟของ DayZ นะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ ครับอยู่ตรง spawn ของ MC เขานะฮะ ซึ่งจะมีสองเซิร์ฟด้วยกันนะครับผม ใครเลือกเซิร์ฟชอบเซิร์ฟไหนก็แล้วไปครับผมแล้วแต่คุณเลย อันนี้เป็นเซิร์ฟของ Survival นะฮะ ก็คือ ยิงกันเอง แล้วก็ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ผู้น่ารักนะครับผม นะฮะ ก็จะมีอีกเซิร์ฟหนึ่งฮะ คือเซิร์ฟ Attack on Titan นะฮะ ที่ทุกคนรอคอย ใช่ไหมครับ อยู่ไหนวะครับ นั่นแหละครับ คือจะเป็นก็เป็นเซิร์ฟไททันนะฮะ ตามที่ทุกคนเล่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่แล้ว ก็ขอให้เปิดยาวนานๆนะฮะ เนื่องจากไม่ได้เล่นมาเป็น เกือบครึ่งปี ไม่ใช่ซอมบี้ <laughs> นี่ซอมบี้หน้าตาธรรมดาปกติ แต่อันนี้จะเป็น ซอมบี้ของเซิร์ฟนะครับผม ตัว mod ลงมาให้
จะบอกว่า ของตัวเซิร์ฟมันจะ drop ของที่ใช้ในการ survival ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผม โอ้โหโดนะฮะ ถ้าเกิดจะมี status ของเราด้วยนะฮะ ก็คืออยู่มุมบนขวานะฮะ มุมบนขวาครับผม มีกระสุนระบุกระสุนอะไรให้ด้วยนะฮะ
แล้ว
ก็ ปืนทั้งหลายแหล่เอาชีวิตอะไรอย่างนี้ เราไปพูดถึงเรื่องของ
อ๋อ
ของที่จำเป็นกันดีกว่านะเจ๊ นี่นะฮะไปอยู่ ก็จะเป็นไอ้ก้อนพวกเนี้ย ก็จะเป็น เฮ้ย ทุบเลยเหรอ <laughs> ทุบเลยเหรอ
คือการสุ่มครับสำหรับคนที่ฉลาดคือเขาจะตีบล็อกเข้าไปอ่ะ
ครับ
ที่ขวา
แย่แล้ว ใครทุบได้นี่ก็จะโหมหาโหดนะฮะมาอยู่ตรงนี้กันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คือของกากๆทั่วไปนะฮะ
บอกทาง
ก็คือพวกน้ำพวกอะไรกระสุน อาจจะ drop กระสุนมาด้วยนะฮะ ก็เป็นของที่ ธรรมดานะฮะ นี่ของ rare ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ อาจจะมีก็เหมือนกันอะ <laughs> ยังไม่ <laughs> มันก็แค่ rare โอกาส drop มันก็มากขึ้นนะฮะ อันนี้ rare สุด โอกาสได้ปืนเยอะนะฮะ อันนี้เลยครับ military นะฮะ เป็นปืน ทำสงคราม ปืนสงครามนะฮะ ซึ่ง drop ออกมาปืน ปืนเกือบ 90% นะฮะ อีก 10% ก็เป็นของธรรมดาทั่วไป ก็อาจจะได้แครอทมั่งก็คนซวยไปนะครับผมนี่
ได้สไน
โอ้ย โอ้ย M4 อย่างนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนี้ก็จะเป็นพวกยานะครับผมนี่เป็นยา นะฮะเป็นยานะครับผมเนี่ยฉีดเข้าไป นะฮะบัตรข้างบนขวาบนนะฮะก็เพิ่มขึ้นนะครับผม นะฮะก็เอาที่ดูดเลือดเนี่ย ดูเลือด <laughs> ใครมันเขียนป้ายพวกนี้ ดูเลือด
ไม่แรง
<laughs> อันนี้จะเป็นน้ำที่สามารถตักขึ้นมากินได้นะฮะไปหาน้ำแล้วก็ตักขึ้นมากิน
พูดง่ายๆของน้ำอะฮะ
จับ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  ครับกระติกน้ำอะว่างั้นนะฮะจะมี
แล้วจะพูดให้เข้าใจยากทำไมวะ
กระติกน้ำ water level จะอยู่ตรงขวาบนเช่นเคยนะครับผมอันนี้แค่เป็นน้ำเปล่าๆนะกินเสร็จแม่งบิดขวดทิ้งนะฮะ
ประหยัด
โอ้โหโยนไม่ได้อีก ตรงนี้ก็จะเป็นคุกนะฮะคุกสำหรับคนที่ทำผิดนะฮะโอ้โหไฟล้อมรอบเลย
คุกนี่คน
นะครับผมใครมา
ไอ้
อันนี้มอร์ฟินนะฮะเอาไว้แก้ขาหักนะฮะสมมติเราแบบ กระโดดลงมาอย่างเงี้ยแป๊บนึง โดดโดดโดด ตรงสูงหน่อยสูงหน่อยอะ สูง <laughs> จะตายไม่ใช่อยู่ตรงเนี้ยเอาตรงไหนดีวะ
อ่ะเดี๋ยวขอพูดหน่อยครับก็จะอธิบายเกี่ยว
อย่างงี้
กับมอดก่อนนะฮะ
ขาหัก
ฮัลโหล
ขาหัก โอ้
อธิบายเกี่ยวกับระบบนะครับระบบม็อบก็คุณสามารถเปรียบเทียบกับ
โอเค
เป็นของเกม DayZ Standalone หรืออะไรก็ได้ฮะแล้วมันจะเป็นการ Survival คือคุณตกจากที่สูงคุณจะขาหัก โดนซอมบี้
เสียงมันเบาขึ้นนะ
เบาขึ้นหรือเบาลง
เบาเบาเบาเอ้ยเบาลง นี่ นะครับหัวใจของเรานะฮะเอาไว้กดเพิ่มเลือดได้นะแก แล้วส่วนบัตรอันนี้ก็จะเป็นของอันนี้นะครับผมถ้าเกิด มันต่ำกว่า10,000มั้งใช่ปะก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยลองนะฮะน่าจะสับสนก็คือหน้ามืดอะเหมือนในขาหักเมื่อกี้นะฮะอันนี้พันแผลนะฮะก็ <laughs> พันแผลนะสมมติเลือดเราไหลไม่หยุดนะฮะเราต้องใช้แบนเดดนี่ก่อนนะฮะแล้วถึงจะ ใช้ตรงเพิ่มเลือดอันนี้นะครับผม อันนี้ของ ไอ้นี่ต่างๆพวกซอมบี้เอามา drop ที่นี่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของเริ่มต้นนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ warp นะครับผมหลักๆมีแค่นี้ นะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Player Kill กับ Zombie Kill นะฮะถ้าเกิด ฆ่าซอมบี้มากกว่าเท่าไหร่นะ กี่ตัวสักอย่าง
ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดฆ่าซอมบี้มากๆนะฮะจะได้ชุดฮีโร่มาโดยนี่ไง
500
นี่คือดูดเลือดนะฮะหน้าเราจะแบบมัว อ้วก เสียเลือดนะฮะเดี๋ยวเลือดเราก็กลับมา
ขอป้ายสี
เหมือนเดิม นะครับผมจะบังทำไม <laughs> อันนี้ชุดแอบนะฮะอันนี้ไม่ครบสักเท่าไหร่เดี๋ยว แสดงให้ดูนะครับคือจะเป็นอันนี้โอ้ยจะยาดูเลือด อันนี้นะฮะจะเป็นชุดนะฮะเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะกดคลิกขวาไปนะฮะ คลิกขวาไปไม่ใช่ฆ่าซอมบี้ <laughs> ฆ่าซอมบี้มากนะฮะ ระบบฆ่ามันก็จะแบบเป็นผู้ดีนะครับผมถ้าเกิดไปฆ่าคนมากก็ได้ชุด bandit นะฮะ โอ้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดของผ้าเดี๋ยว เอาออก สักใครกาลิน่ามาขออภัยตอบไม่ได้อย่ามัวโอ้ยแย่นะฮะจะเป็นชุดผ้าอย่างนี้ นะฮะชุดพรางตัวนะฮะทุกคนใส่ได้นะอันนี้ชุด bandit นะครับผมฆ่าคนเยอะๆนะฮะต่อไปเป็นปืนนะฮะเป็นปืนเรื่องปืนนะฮะก็ drop ได้ครับ drop ได้ตามไอ้ก้อนพวกนี้ไอ้ก้อนเขียวอันนี้นะฮะได้ 100% มั้ง มีบางอันได้กระสุนนะครับ อันนี้ก็ เอาของมาแลกได้นะครับ เป็นเอาแล้วครับต่อไปก็จะเป็นของแต่งปืนมากมายนะฮะก็จะมีอันนี้กระสุนนะฮะแต่ละชนิดของปืนนะฮะแม็กจะไม่เหมือนกันอันนี้กานีด
แล้วนี่
ปาไปกานีดระเบิด
อะไรติดเนี่ย
กานีดเอือ
แล้วก็จะโดน
โอ้ยพัง ต้องซ่อมใหม่ โอ้ยพัง
กำลังจะบอกพอดีเลย
มันระเบิด อันนี้ก็หาได้นะฮะส่วนอันนี้จะเป็นระเบิดเสียง ครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นเต็นท์นะฮะอันนี้เต็นท์รู้สึกจะ craft ไม่ได้หรือ craft ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอบครับแต่ดอก
นะฮะ เป็นเต็นท์นะฮะของผู้รอดชีวิตไว้ เอาไว้นอนเล่น ใส่เตียงเป็นแบบนี้นะฮะสามารถนอนได้เลยนะครับ หลุดเลย เอ้ยนอน มี อาวุธระยะประชิดอะไรมากมายนะส่วนจะเป็นปืน นะไม่ว่าจะเป็น silencer dot อะไรแล้วแต่นะฮะอันนี้ก็สามารถเอาปืนเปล่าๆปืนเปล่าๆนี้ไปที่ ช่องเก็บ ช่องค้าของตัวเองนะฮะเอาปืนใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ dot เข้าไปนะฮะ ก็จะได้เป็นปืนที่ใส่ dot เนี่ยสมมติใส่ dot เข้าไปจะเป็นอย่างเงี้ยกด R นะฮะสามารถเล็งได้นะกดที่ขวายิงกาดหมดเลยครับ แล้วก็กระสุนนะฮะกระสุนก็หาตามชนิดของปืนนะครับผม
มันจะรู้สึกทรมานไปนะปวดตามากอ่ะถ้าไฟ
โอเคฮะ จะมี2เซิร์ฟ ตัวเกมหนึ่งจะมี2เซิร์ฟนะฮะ ลองไปดูเซิร์ฟอาหารไททันกันดีกว่านะฮะเอาละครับ นี่คือบรรยากาศของเซิร์ฟไททันนะฮะ จะมีดาบฆ่าไททันนะฮะ อันนี้ของเริ่มแรกทั้งหลายนะ มีแก๊สอะไรนะครับ
เออ
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนฮะ
ขอบอกนะครับ ตอนนี้โมเดลของตัวHookshot ตอนนี้โมเดลของมันยัง bug อยู่นะเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการแก้ให้อย่างด่วนที่สุดครับผม
ครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราเปิดเซิร์ฟเองก็คงจะไม่ใช่ mod อ่ะ จะเป็น survival ธรรมดา แต่ว่าจะใช้ plugin เป็นส่วนใหญ่ โอเค กด V กับ R แน่นอนฮะ มีคนถามนะฮะ ว่าใช้สลิงยังไงนะครับผม นี่กด V เอ้ย ไม่ใช่ V กับ R V กับ B นะฮะ กด V กับ B ไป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 
แล้วก็จะหลุด
มั่วมั่ว แล้วก็ถ้าเกิดอยากปล่อยสลิงแค่ข้างเดียวก็กด Shift หรือกด Shift นะฮะ แล้วก็กด V หรือ B อ้าวกรรมโดนหาว่า flying อีก โอ้ นะฮะ อันนี้ก็จะต้องไปแก้บ้างนะฮะ นะครับผม กด Shift หรือ V นะฮะ ก็จะปล่อยสลิงข้างซ้ายนะฮะ กด Shift กับ B ก็จะปล่อยสลิงข้างขวา โอ้ย เรื่องมากนะฮะ ก็ไอ้นี่ไปเลย
ไม่จำเป็นต้องกดชิปก็ได้นะ
กด looking เมาส์ตรงกลางนะฮะ จะปล่อยทั้งคู่เลยนะฮะ ก็ โอ้ได้เจอแปลกไปแป๊บนึง โอเค ไปแล้ว นะฮะ กด looking เมาส์ตรงกลางนะฮะ โอเค นะฮะ หลักๆมีแค่นี้นะฮะ เซิร์ฟไททันก็ หวังว่าจะมีคนเล่นนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ก็ไปเล่นกับไอ้ Survival Zombie กันหมดนะฮะ เพราะมันมีปืน มันสวย ประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็จะมีไททันวิธีการฆ่านะฮะ ก็ตัดตรงต้นคอมันก็คือตรงหัวมันนั่นแหละนะฮะ ถึงจะฆ่าได้ภายในครั้งเดียว ถ้าเกิดใบมีดหายนะฮะ ต้องใช้ใบมีดอันสองคู่นี้เท่านั้นนะฮะ ตัดหัวนะฮะ กด R นะฮะ เปลี่ยนนะฮะ นะครับผม
สำหรับมีอะไรก็สามารถทักทายมาทาง
นะครับ
Skype หรือ Facebook ของ Super Ice ได้นะฮะ
โอ้โห บอกสกายเลยนะฮะ เดี๋ยวไว้ใต้ description นะฮะ อีก
Skype เข้าก็ได้ เดี๋ยวให้เป็น
ได้
Facebook ส่วนตัวของ SuperIceFapGamer ก็ได้นะครับไม่ใช่
แปะอยู่ตรงหน้า channel นะฮะ
ไปกดติดตามได้นะครับ
แปะไว้
กดติดตามกด
กดติดตามก็ได้ฮะ หรือจะ add friend มาก็ไม่ว่ากันนะครับผม อันนี้แล้วแต่ครับ
แล้วถ้าติดตาม
รับ add ทุกคนนะฮะ หรือเปล่า <laughs> รับ
ผมรักทุกคน
ลาก่อย ลาก่อย บ๊ายบาย
ไม่เสร็จ ได้
ชวบ